สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกนกนาถระงับภัยนะคะ เป็นจักษุแพทย์ค่ะ หมอจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และศึกษาต่อทางด้านจักษุที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงค่ะ ด้วยความที่หมอเป็นคนชอบงานละเอียด แล้วก็งานเย็บปักถักร้อย ก็เลยหันมาสนใจทางด้านการทำตาสองชั้น และได้มีการไปศึกษาเพิ่มเติมที่ประเทศเกาหลี เพื่อที่จะนำเทคนิคของเกาหลีมาผสมผสานให้เข้ากับโครงสร้างตาของคนไทยนะคะ แล้วหมอก็ได้ตัดสินใจที่จะเปิด Avarin clinic ขึ้นมาค่ะ เพราะหมออยากที่จะดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิด หมอเชื่อว่าการทำตาไม่ใช่แค่เพียงการทำแล้วก็จบไป แต่เป็นการดูแลกันตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงวันที่ตาหายดีและสวยอย่างที่ตั้งใจนะคะ หมอจึงอยากอยู่ใกล้ๆ คอยดูแลและติดตามอาการและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทุกคนสบายใจและมั่นใจว่ามีหมออยู่ข้างๆเสมอ ที่นี่ไม่ได้ทำแค่ตาสองชั้น แต่เราสร้างความมั่นใจและความสวยในแบบที่เป็นตัวคุณ ให้ตาสวยที่ใช่ไม่ต้องจินตนาการอีกต่อไปนะคะ